สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ วันนี้มีงานสวยหลายๆชิ้นเลยก่อนไปรับชมเนี่ย ถ้าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย วันนี้จะมีชิ้นไหนนะครับที่โดนใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กำไลเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค น้ำหนักรวมทั้งวงอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเก้า กรัม ประดับด้วยเพชร รวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ เม็ดใหญ่เลย หนึ่ง เม็ด ขนาดหน้าเพชรประมาณ สามสิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สอง เม็ด รวม ยี่สิบหก ตังค์ เพชร แปด เม็ด รวม ห้าสิบหก ตังค์ แล้วก็เพชรอีก ห้าสิบหก เม็ด รวม หกสิบหก ตังค์ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับกำไลเพชรงานเก่าวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยมาในสภาพที่ดีนะครับ ไม่บุบบี้ เป็นกำไลงานเก่าแท้ๆ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยจะมีโซ่ทองนะครับ คล้องเนี่ยเพื่อเพิ่มความมั่นใจอีกชั้นหนึ่งในการใช้งาน เพชรที่ประดับเป็นเพชรเกสรทั้งหมดนะครับ โดยที่เพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็ตำหนิน้อย ใช้คำว่าเพชรสวยได้เลยสำหรับกำไลวงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนชอบงานเก่า โดยเฉพาะนะครับงานที่ดีไซน์สวยๆนะครับ มีความละเอียดแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆ กำไลวงนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณามากๆเลย ดูที่หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างเนี่ยกำลังสวย ใช้งานได้กับทุกๆโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเนี่ยก็ดูเรียบร้อย ไม่เยอะจนเกินไป หรือหยิบมาใช้เวลาเราใส่ออกงานก็ได้ครับ ดูดีแล้วก็ดูสวย แถมยังได้งานเก่าแท้ๆอีกด้วย บอกเลยนะคะว่าราคานี้คุ้มจริงๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ จี้โกเมนเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งสี่ กรัม ประดับด้วยโกเมนเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร สิบสอง เม็ด รวม สามสิบห้า ตังค์หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งห มื่นห้าพันเก้าร้อย บาท น่า ซี เอฟ มากๆเลยสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับ ได้โกเมนเม็ดใหญ่แล้วก็โกเมนเนี่ยจะเป็นพลอยนะครับ อัญมณีที่สำคัญมากๆเลย หนึ่งในอัญมณีนพเก้าครับ มีความเชื่อกันว่าใส่แล้วจะช่วยทำให้แคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยในทุกๆครั้งในการเดินทางครับ ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นตัวเรือนเพชรแบบเก่า ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ขนาดของตัวชิ้นงานเนี่ยก็เป็นขนาดกำลังสวย ใส่ขึ้นคอก็จะได้หน้ากว้างระดับของตัวชิ้นงานประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ ใส่กับโชเกอร์แบบนี้ก็ดูไม่เล็กจนเกินไป ใช้งานเนี่ยก็เห็นชัดแล้วก็ใช้ได้บ่อยๆ ใส่ติดคอเลยก็ยังได้นะครับ ชิ้นงานสวยๆมาในราคาที่ดีแล้วก็ได้อัญมณีแบบเม็ดใหญ่ๆเห็นชัดแบบนี้ น่าซื้อมากๆเลย ตัวเรือนก็มีความสวยงามนะคะ มีความอ่อนช้อย แล้วก็ได้ความคลาสสิกของชิ้นงานเก่า กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตอกนะครับ น้ำหนักรวม สิบจุดเจ็ดเก้า กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่า หน้ากว้างนะครับของตัวเข็มกลัดเนี่ย สองจุดเก้า คูณ หกจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท น่า ซี เอฟ มากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ เป็นงานเก่างานบ้านคนเก่าแก่มาในสภาพที่สมบูรณ์ พี่ๆพิจารณานะครับที่ตัวเรือนตัวล็อกนะฮะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นตัวล็อกแบบอ่าสลักเดือยล็อกนะครับ ปลดล็อกง่ายแล้วก็ตัวล็อกแบบนี้แน่นหนาแข็งแรงดีฮะ แล้วก็ตัวเรือนจะทำเป็นอ่าดอกไม้นะครับจำนวนสามช่อ ดอกไม้เนี่ยละเอียดมากๆเหมือนดอกไม้จริงๆเลยพี่ๆดูกลีบดอกไม้สิครับ เป็นชั้นเป็นเชิงนะครับ ลดหลั่นกันไปมาให้ความสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นเข็มกลัดขนาดกำลังสวยไม่เล็กจิ๋วนะครับกำลังดี ที่สำคัญมากๆเลยคือชิ้นงานของเขาเนี่ยมีความละเอียดนะฮะ แล้วก็ใช้ฝีมือเนี่ยของช่างเก่าเนี่ยประณีตมากๆ แล้วก็ฝีมือดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะถูกรังสรรค์ออกมาในรูปแบบของเครื่องประดับงานเก่าที่สวยงามแล้วก็คลาสสิก ไม่ว่าจะหยิบมาใช้นะครับ กับชุดใดๆหรือโอกาสใดๆก็แล้วแต่ ทำให้เราดูดีได้แน่นอน ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนผีเสื้อเพชรงานกลนะครับ ชิ้นนี้งานน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นงานนอกด้วยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเอ็ด กรัมนะฮะ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นน่ะอยู่ที่ สองจุดสองสี่ กะรัต แบ่งเป็นเพชร สาม เม็ด รวม สิบ ตังค์ แล้วก็เพชรอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ด รวม สองจุดหนึ่งสี่ กะรัต ขนาดของแหวน สี่สิบเจ็ดจุดห้า ราคาขายเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆ ซี เอฟ มาก่อนได้เลยชิ้นนี้นะครับ งานสวย เป็นงานกลอีกด้วย ก่อนอื่นเรามาพิจารณาที่ตัวเรือนโดยรอบกันก่อน ก้านแหวนเนี่ยเขาจะทำเป็นลายขดนะครับ ไปมาตามสไตล์งานนอกอะครับ ก็คือเน้นลวดลายที่แปลกตา แล้วก็มีจินตนาการนะครับของศิลปะเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มๆเลย ส่วนผีเสื้อด้านบนเนี่ยก็คือเป็นผีเสื้อซึ่งประดับด้วยเพชรเล่นไฟดีนะครับ ส่วนเพชรเนี่ยก็เล่นไฟระยิบระยับ ตัวข้างในของเพชรก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ โดยรวมเนี่ยก็คือแวววาวดี ส่วนตัวเรือนด้านหน้าของเขาเนี่ยก็เต็มหน้านิ้วแบบนี้ เป็นงานกลผีเสื้อขยับได้ครับ เวลาเราใส่เนี่ยถ้าเราแบบนิ้วเรางุ้มลงมาแบบนี้นะครับ ปีกของเขาเนี่ยก็จะขยับเหมือนผีเสื้อบินจริงๆบนนิ้วนิ้วเรา งานแบบนี้เป็นงานที่แพงมากๆนะครับ เพราะว่าต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญแล้วก็เป็นดีไซน์พิเศษ ใส่แล้วไม่มีใครเหมือนแน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเพชรลูกโลกเรือนพุ่มนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสามหก กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งวงนี้อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ ตรงกลางเนี่ย หนึ่ง เม็ด วัดหน้าเพชรได้ตกประมาณ สี่สิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก แปด เม็ด รวม หนึ่งจุดสามสาม กะรัต แล้วก็เพชรอีก สิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดสองหก กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายถูกเหลือเกินเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆนะครับ แค่ตัวเพชรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้แล้วก็เพชรได้เม็ดใหญ่เป็นเพชรลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับ แวววาวแล้วก็เล่นไฟจริงๆเลย ยิ่งอยู่บนตัวเรือนพุ่มแบบนี้นะครับ เสริมความ เอ่อ มั่นใจแล้วก็เพิ่มความสง่างามในทุกๆการออกงานของพี่ๆแน่นอนสำหรับแหวนเรือนพุ่มที่สำคัญเลยเป็นแหวนพุ่มใหญ่ใส่แล้วเห็นชัดเต็มหน้านิ้วนะครับ ดูประกายดูน้ำของเพชรแล้วก็ดูตัวเรือนสิครับ ตัวเรือนเนี่ยก้าน ก้านหนาเป็นงานที่ไม่บอบบางนะครับ งานแข็งแรงแล้วก็มองระยะไกล เรือนพุ่มแบบนี้ดูสวยจริงๆเลย ใครใส่ก็สวย แหวนแบบนี้นะครับ น่ามีไว้ใช้ใส่ติดนิ้วมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรดอกพิกุลเรือนมอญนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัม ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด กรัต แบ่งเป็นนะครับ เพชรเม็ดยอดที่ประดับเป็นดอกพิกุลเนี่ยจำนวน เจ็ด เม็ด รวม สองจุดศูนย์เก้า กรัต ตกเม็ดละ สามสิบ ตังค์นะครับ โดยรวมเนี่ยของเพชรก็คือเล่นไฟดี ส่วนเพชรประดับนะฮะอีก หกสิบหก เม็ด รวม สองจุดเจ็ดเก้า กรัต ก็สวยงามแล้วก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน ขนาดแหวนขนาด ห้าสิบสี่ ราคาขาย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท วงนี้นะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่กระจุกด้านบนนะครับ เพชรตกเม็ดละ สามสิบ ตังค์ ขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้นะครับ นวลนิดนึง แต่ว่าไฟดีแล้วก็ข้างในของเขาเนี่ยจะมีตำหนิบ้างนะครับ ตำหนิก็คือจะเป็นจุดบ้างสำหรับตัวเพชร ส่วนเพชรประดับโดยรอบนะครับ ก็จะขาวแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน ก้านแหวนนะครับมาในสภาพที่ดี ตัวเรือนดีมากๆ แล้วก็ราคาสุดคุ้มกับเพชรเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำขึ้นรูปเป็นทรงมอญ ซึ่งตัวเรือนแบบนี้นะครับ หยิบมาใช้ใส่ออกงานเนี่ยก็เต็มหน้านิ้วมากๆ และที่สำคัญเลยตัวเรือนทรงมอญเนี่ยเป็นงานที่แข็งแรงเหมาะกับการใช้งานมากๆเลยครับ สร้อยคอเพชรฉลุลายตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสามสี่ กรัม ประดับด้วยเพชร สี่สิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต ความยาวสร้อย สิบหก นิ้ว สามารถปรับลดลงได้เป็น สิบสี่จุดห้า นิ้ว ราคาขายสุดคุ้ม สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานสร้อยคอเพชรที่มีความพิเศษโดยที่ลวดลายของเขาเนี่ยสวยเป็นการฉลุลายนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเพชรตุ้งติ้งนะครับ ซึ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่เนี่ยตุ้งติ้งแล้วก็เพิ่มความน่ารักให้กับชิ้นงานมากๆ ส่วนที่เป็นเพชรที่ประดับนะครับ เล่นไฟดี ติดนวลบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยแล้วก็ไฟดีข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ สภาพของชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีครับ ตัวสายสร้อยไม่กิ่ว ไม่บาง ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ สวยจริงๆเลยสำหรับสร้อยคอเพชรชิ้นนี้ งานนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยดูแพง หน้าตาดูแพงเกินราคามากๆ เดี๋ยวดูนะครับ เวลาใส่ขึ้นคอเนี่ยก็จะได้ระดับประมาณนี้ สายสร้อยความยาวของเขานะครับ จะเป็นสายสร้อยความยาวค่อนข้างสั้น ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการใส่เพื่อโชว์ระดับตัว ส่วนที่เป็นด้านหน้านะครับให้อยู่ระดับประมาณคอแบบนี้ครับกำลังสวย พี่ๆนะครับที่เป็นคนตัวเล็กเหมาะมากๆเลยกับการใช้งานสร้อยคอแบบนี้ครับแล้วก็ตุ้งติ้งพี่ๆดูสิฮะเขาจะมีตุ้งติ้งเพิ่มความน่ารักแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับชิ้นงานมากๆเลยที่สำคัญเลยคือราคาดีมากๆราคาถูกแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้พระพิฆเนศกรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ องค์พระพิฆเนศเนื้อทองคำนะฮะน้ำหนักรวมทั้งองค์เนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดแปด กรัมประดับด้วยเพชร สี่สิบสาม เม็ดรวม เจ็ดสิบสี่ ตังหน้ากว้าง สองจุดแปด คูณ สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตรราคาบูชานะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานสวยนะครับชิ้นนี้ต้นบอกเลยว่างานสวยมากๆเลยกรอบเนี่ยเขาจะเป็นกรอบกันน้ำนะครับแล้วก็องค์พระพิฆเนศเนื้อทองคมชัดลวดลายสวยนะครับแล้วก็มาในกรอบที่เป็นซุ้มที่สวยงามประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟสภาพของชิ้นงานสภาพดีกรอบไม่แตกร่อนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือขนาดความใหญ่หน้ากว้างของจี้บูชาองค์นี้นะครับก็คือขนาดใหญ่เห็นชัดเห็นไหมครับใส่ขึ้นบูชานะครับกับโชเกอร์แบบนี้หรือสร้อยคอห่วงเพชรก็ได้ที่พี่ๆมีอยู่นะครับก็จะได้ขนาดใหญ่เห็นชัด พระพิฆเนศนะครับมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยให้ความนับถือนะครับแล้วก็ศรัทธามากๆเพราะวันเพราะว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จแล้วก็โชคลาภต่างๆถ้าพี่ๆนะคะเป็นอีกหนึ่งท่านที่ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังมองหาบูชาสักองค์หนึ่งที่งานสวยๆและอยากได้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับองค์นี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เมตตานะฮะแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในวันพรุ่งนี้นะครับไม่มีการอัปเดตขออนุญาตหยุดหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะพบกันอีกทีเนี่ยคือในวันเสาร์ในช่วงภาคค่ำนะครับเราจะพบกับของสวยๆจากการอัปเดตจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์อีกทีในวันเสาร์ถ้าพี่ๆไม่ได้ไปไหนนะครับเรียนเชิญเลยเรามา พบปะแล้วก็พูดคุยชมของสวยๆพร้อมๆกันในวันเสาร์นะครับแล้วพบกันครับบ๊ายบาย